สวัสดีครับท่านผู้ชม รายการรถโลก ตอนนี้ผมทำ YouTube ใหม่นะครับ เป็น YouTube เจ็ดเก้า จะนำเสนอเรื่องราวต่างๆของ ของรถโลกนะครับ คือเป้าหมายของเราเราจะดูไปทาง เรื่องสุขภาพ กายจิตวิญญาณ กายแข็งแรง จิต สุขสงบ วิญญาณต้องมีสติรอบรู้ รู้ทัน ก็ของฝรั่งเรียกว่ากายจิตวิญญาณ body mind spirit ของเราก็มาเป็นกายจิตวิญญาณเนี่ยครับ แล้วก็มาอยู่ในหัวหัวข้อของเจ็ดเก้า ตกลงต่อไปเนี่ยการถ่ายทอดสดทั้งหมด ของรายการนี้จะไปอยู่ที่ YouTube เจ็ดเก้า ก็จะพยายามนำเสนอถ้าเป็นไปได้ก็จะเสนอประมาณช่วงนี้ครับ สองทุ่มครึ่งถึงสามทุ่มเนี่ย ให้เวลาท่านฟัง พอเป็นความรู้สัก สิบหรือยี่สิบนาที เอ้ยไม่ใช่ ยี่สิบถึงสามสิบนาที ก็เป็นไปตาม จังหวะจะโคนที่มีเรื่องมีราว วันนี้ก็เป็นโอกาสเหมาะ โอกาสเหมาะที่เป็นข่าวดีอย่างยิ่งของชาวเจ็ดเก้า ชมรมคนรักสุขภาพเจ็ดเก้าอ เรามีโปรดักต์ตัวใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ สำหรับสุขภาพของพวกเราเลย เป็นโสมสกัด ผสมใยอาหาร ในท้องตลาดมีมากมาย โสมสกัดผสมใยอาหาร แต่ใยอาหารจะเห็นว่าเขาใส่เยอะแยะไปหมด ไม่ได้ เฉพาะเจาะจงเรียกว่ากะว่ายังไงก็ทดยังไงก็โดน <laughs> แล้วก็ พวกคนบางคนก็กินแล้วเป็นยาถ่ายยาระบายอะไรก็ว่ากัน แต่นั้นไม่ไม่ไม่ของเรา ของเราเป็นอย่างนี้ครับ ของเราเป็น โสมเกาหลี โสมสกัด อย่าเรียกโสมเกาหลี โสมสกัด ผสมกับใยอาหาร ผสมกับใยอาหาร ซึ่งเป้าหมายจริงๆนะครับ เราทำขึ้นมาเพื่อจะมาทดแทน ขมิ้นชัน ซึ่งสมัยก่อนโน้นมาหลายสิบปีก่อนเนี่ย เวลาสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย เราจะใช้โสมเกาหลี เป็นเม็ดนะครับ ราคาค่อนข้างแพง เราก็ใช้ขมิ้นชันแทนมาเรื่อยมาเลยครับ มาถึงวันนี้ครับ ปรากฏว่าโสมสกัด มีคุณภาพ สมกับราคา ต้องเรียกว่ามีคุณภาพสมกับราคา แล้วผมพยายามจะจดทะเบียน เพิ่งได้เมื่อ ไม่กี่วันเนี่ยครับ หลังจากดำเนินการมาเป็นสิบเรียกว่า สองปีอะสองปีประมาณนั้นเลยนะครับ ก็ได้ทะเบียนมาได้อย.มาเรียบร้อย ก็ นำเสนอให้พวกเราดูนะ นี่ครับกล่องก็จะเป็นอย่างนี้ ฮะ เจ็ดเก้าเผอิญ เรา ตามไม่ทันเขาเขียนเป็นฝรั่งไปละ เจ็ด เค เอ โอ เนี่ยครับ เจ็ดเก้า ก็ทำให้ต้องไปจดทะเบียน เป็นเครื่องหมายการค้าอีกตัวหนึ่ง เจ็ดเก้า ปกติเรามี เจ็ดเก้า เดินนะนะ ภาษาอังกฤษเราใช้ seven step เจ็ด step แล้วก็พอหลังจากนั้นก็มี เจ็ด step Retox ใช้สำหรับกาแฟ ที่เราใช้สวนล้างพิษตับไงครับ ทีนี้ ในขบวนการการที่ต้องใช้ขมิ้นชันหรือใช้โสมเนี่ย ก็เนื่องจากในขบวนการที่สวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ก็ด้วยกาแฟแล้ว เจ้ากาแฟเนี่ยมีคาเฟอีนถูกดูดซึมเข้าไปที่ตับ มันจะทำให้ตับทำงานได้อย่างกระฉับกระเฉงเหมือนเราดื่มกาแฟเนี่ย ทำให้ท่อน้ำดีขยาย ท่อน้ำดีในตับขยาย สารพิษที่อยู่ในเนื้อเยื่อของตับก็จะไหลออกมา อย่างถุงน้ำดี ตอนที่มันไหลออกมาเนี่ยครับ สารพิษพวกนี้เป็นสารพิษที่ละลายในน้ำมัน ขณะที่เราทำสวนล้างพิษเนี่ย ตับก็จะใช้ เอนไซม์ชื่อไซโตโครม พี สี่ร้อยห้าสิบ เปลี่ยนสารพิษที่ละลายในน้ำมันให้เป็นสารพิษที่ละลายในน้ำ ตรงนี้ครับ พอเราได้สารพิษที่ละลายในน้ำแล้วสารพิษละลายในน้ำนี้จะถูกลำเลียงออกจากร่างกาย โดยการถ่ายถ่ายออกนะครับ ถ่ายออกทำไง ตับต้องใช้เอนไซม์อีกตัวหนึ่ง ชื่อกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส เอาสารพิษที่ละลายในน้ำเนี่ยครับ รวมกับน้ำดี แล้วก็ ถูกบีบออก ทางถุงน้ำดีไปยัง ลำไส้เล็กส่วนต้นที่เรียกดูโอดีนัม ตรงนี้ครับ เจ้าน้ำดีก็ถือโอกาส ช่วยย่อย ช่วยทำให้ น้ำมันที่เรากินเข้าไปของของมันนี่ให้เป็น เป็นหยดเล็กลงเพื่อจะดูดซึมเข้าไปในร่างกายได้ หลังจากมันช่วยย่อยดูดซึมไขมันแล้วตัวมันก็จะ ไหลออก มารวมกับอุจจาระที่ลำไส้ใหญ่แล้วถ่ายออก ขบวนการทั้งหมดเนี่ยครับ ถ้าทำสมบูรณ์ มันก็จะไม่มีปัญหาแต่การสวนล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟเนี่ย เป็นการกระตุ้น นะตอนที่เราอั้น สิบสองนาทีเนี่ยเลือดมันผ่านตับทุกๆสามนาที ตกลง ตับก็จะสามารถฟอกเลือดได้สี่รอบ แล้วก็มันก็จะเปลี่ยนสารพิษที่ละลายในน้ำมันให้กลายเป็นสารพิษละลายในน้ำเยอะแยะหมด ตรงเนี้ยตับรู้จำนวนนะครับตับก็จะทำ กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสเยอะแยะ จากอะไรจากการกระตุ้น ของเกลือพามิเตตที่อยู่ในกาแฟ นะครับ เจ้าเกลือพามิเตต cafestol palmitate kahweol palmitate เนี่ย มันกระตุ้นให้ตับสร้าง กลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรส เพื่อให้ สารพิษที่ละลายในน้ำรวมกับน้ำดีออกมา มันมีบางกรณีที่ เขาเรียกว่า เจ้าของร่างกายเนี่ยครับ <laughs> รับประทานอาหารพวกพืชไม่พอ พอไม่พอวัตถุดิบที่จะมาสร้างกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสก็ไม่พอ ไม่พอที่นี่ยุ่งนะครับ เพราะสารพิษที่ละลายในน้ำมันเนี่ยร่างกายทำให้มันละลายในน้ำมันเพื่อให้มันเป็น inert ไม่เป็นพิษ แต่พอตอนจะขับออกต้องทำให้มันละลายในน้ำเพื่อจะไป รวมกับน้ำดีได้ แต่ตอนที่มันทำเป็นสารพิษละลายในน้ำเรียบร้อยแล้วเกิดกลูตาไทโอนมีไม่พอ การที่จะให้สารพิษละลายในน้ำรวมกับ น้ำดีก็ไม่พอทำให้มีสารพิษที่ละลายน้ำค้างเติ่งอยู่ สารพิษละลายในน้ำมีพิษนะครับถ้าจะได้มันในน้ำมันไม่อยู่ในน้ำมันไม่เป็นพิษไม่ออกพิษแต่ถ้าอยู่ในน้ำมันแสดงอาการเป็นพิษ ร่างกายจะต้องรีบเปลี่ยน เจ้าสารละลาย สารพิษละลายในน้ำฮะ ให้กลายเป็นสารอีกตัวหนึ่งนะ หน้าตาคล้ายๆกับ ยานอนหลับที่ สมัยก่อนชอบใช้ เป็นยาแก้เด็กจู้จี้ นะครับ เพื่อไม่ให้ คือพอเด็กกินเข้าไปหน่อยไงเด็กจะง่วงนอน ก็จะนอนอย่างหลับสบาย สมัยก่อนคุณพยาบาลก็มักจะ ให้เด็กจู้จี้กินนะครับอย่าเรียกว่ายาแก้เด็กจู้จี้ สมัยนี้มีหรือเปล่าไม่ทราบอาจจะจะพอมีแล้วมั้ง <laughs> นะ ก็ ว่ากัน ทีนี้เจ้าสารพิษที่ละลายในน้ำตัว สารพิษที่ถูกเปลี่ยนไปตัวนี้ครับ เดี๋ยวผมชอบจำชื่อเขาไม่ได้สักทีเลย เวลามาถึงเดี๋ยวผมจะหาให้นะครับ สารมันพอมัน พอมันถึงอย่างเงี้ยเราจึงเราจึง เพิ่ม วัตถุดิบ ที่จะทำให้ตับ สร้างกลูตาไทโอนได้เยอะ แล้วไม่ขาดนะ ไม่ขาดแล้วทำไง ก็ สมัยแรกๆทาง ดอกเตอร์เกอร์สันใช้โสม ใช้โสมสกัด เราก็ใช้อยู่พัก แต่ทีนี้ใหม่ๆในโสมสกัด เราใช้โสมสกัดเลยแล้วมันราคามันแพง ก็หาจนเจอใช้ขมิ้นชัน พอกั้มพอทำได้แล้วเยอรมันเขาก็ใช้อยู่เราก็มาใช้ ทีนี้ อย่างนี้ครับ พอถึงเวลาเนี่ยนะ พอถึงเวลาแล้ว มาถึงตรงนี้ เจ้าสารสกัด สารโสมโสมสกัดเนี่ยราคามันพอพอไป แล้วคุณภาพที่ทำออกมานี่ เรียกว่าดีเลย ดีทำให้ เอามาใช้เพราะว่านอกจากจะเอาไป ใช้ในขบวนการที่สร้างกลูตาไทโอนเอสทรานสเฟอเรสแล้ว อาการ ที่เราเอามาใช้อย่างอื่น ที่เอาประโยชน์ของโสมเกาหลี มาใช้มันก็จะคุ้มคุ้มกว่า คุ้มกว่าใช้ขมิ้นชันว่างั้นเถอะ แต่แน่นอนราคามันก็ พอเหมาะพอควร นะ ผมมานึกดูนะครับ เจ้า ราคาที่กำหนดเนี่ย ก็ประมาณซองละ ไม่ประมาณละซองละยี่สิบบาท ถูกกว่ากินกาแฟหนึ่งหนึ่งแก้วเนาะกาแฟเดี๋ยวนี้สี่สิบห้าบาท โสมสกัดบวกกับใยอาหารเนี่ย เราจะจำหน่ายในราคายี่สิบบาท นะครับ ยี่สิบบาทก็ เวลาจะชงดื่มนะ ตื่นแต่เช้าเลยตื่นแต่เช้าเลยครับ เรื่องแรกที่ทำก็คือเอาโสมหนึ่งซองละลายน้ำ น้ำร้อนน้ำอุ่นสองร้อยห้าสิบซีซีเลย นะครับ ก็ดื่มค่อยๆจิบนะ ดื่มเสร็จเอาแบบดอกเตอร์ฮิโรมิชินยา ตามด้วยน้ำอีก หนึ่งสองแก้วคือ ประมาณห้าร้อยซีซีนะครับ ปกติ ดอกเตอร์ฮิโรมิชินจะให้ทานสองขวดนะ คือ ก็เราก็ทานสองแก้ว <laughs> ก็พอดีพอดี ก็ ตกลงก็จะมี น้ำโสมอีกหนึ่งแก้วเป็นสามแก้วนะครับ ก็ผมลองทานอยู่ละใช้ได้อยู่ เจ้า สารพิษที่มีตัวนั้นชื่อคลอรอไฮเดรตนะครับที่ทำให้ ทำให้คนที่ทำ สวนล้างพิษตับแล้วกลูตาไทโอนไม่พอ จะมีอาการง่วงเหงาหาวนอนปวดเมื่อยขี้เกียจนอนแบบปลุกไม่ตื่น สมัยเมื่อสิบปีที่แล้วเนี่ยยี่สิบปีที่แล้ว ที่มีคนสวน ล้างพิษตับทางลำไส้ใหญ่ด้วยกาแฟแล้วง่วงเหงาหาวนอน และเป็นเหตุ ที่ให้โจมตีกันทำให้คนหลายคนไม่กล้าทำ ดีท็อก นะ ก็หลังจากเราใช้ โสมหรือใช้ขมิ้นชันแล้วอาการพวกนี้ก็ดีขึ้นไม่มีปัญหา นะ ก็บอกพวกเราไว้ ว่าเราออกมาแล้วนะครับ Instant Ginseng Extract Plus Fiber ภาษาอังกฤษเขียนเยอะแยะภาษาไทยเขียนตัวนี้เดียวเลยครับนะ โสมสกัดผสมใยอาหาร ขอขอประทานอภัย มันมันเป็น ตอนออกแบบไม่ทันนึกนะถ้าใครพวกชาตินิยมอาจจะโกรธผมเลย ไม่เป็นไรตัวเล็กๆอ่านได้นะ ฝึกภาษาอังกฤษไปหน่อยแล้วกันนะ ก็ทีนี้ เราก็มาเล่ากันฟังว่า เล่าให้กันฟังว่าอย่างนี้ครับ ฮะ รายการรถลูกก็จะมานำเสนอ เรื่องผลิตภัณฑ์ของเจ็ดเก้า การใช้ผลิตภัณฑ์เจ็ดเก้าให้ได้ ผลประโยชน์ที่ดีที่สุด จะใช้ยังไงให้ดีที่สุดจะจะให้ เรื่องราวพวกนี้แพร่กระจายไปที่อื่นๆจะทำอย่างไร นะครับ โสมโสมที่เราใช้เนี่ยเป็นตัวหลัก เราใส่ค่อนข้างพอสมควรนะครับเราซีมีอยู่ สี่เปอร์เซ็นต์ ก็คือประมาณ ศูนย์จุดห้า กรัม แต่ว่าแต่ว่าใยอาหารนะครับ โอลิโกเราฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์เราใส่ สาม กรัม นะครับ แล้วก็ maltitol maltitol เนี่ยคือน้ำตาล น้ำตาลเหล้าน้ำตาลแอลกอฮอล์นะครับ maltitol เป็นน้ำตาล ที่ให้รสหวานแต่รสหวานแต่ ให้จำนวนแคลอรี่น้อยมาก เราใส่ไปหกกรัม จะให้ พลังงานอยู่ ห้าสิบกิโลแคลอรี่ ห้าสิบกิโลแคลอรี่เท่านั้นนะครับ คือ มันให้น้อยมากตกลงคนที่เป็นเบาหวานเนี่ย ทานได้ ทุกวันนี้เขาก็ใช้ เป็นสารแทนน้ำให้ความหวานแทนน้ำตาลที่ดีมาก ที่ดีมากคืออะไร มันไม่ขมคอครับ ไม่ขมคอ แต่ผมไม่ได้หวังไอ้ตรงนั้นหรอก คือทำให้เราดื่ม ดื่มโสมง่ายขึ้น แต่ผล ผลของแมนติตอลเนี่ยครับ พอมันถึงลำไส้ใหญ่แล้ว มันเป็นอาหาร ให้แบคทีเรียตัวดีโดยเฉพาะ บิฟิโดแบคทีเรีย บิฟิโดแบคทีเรียเนี่ยครับ เป็นแบคทีเรียที่สร้างกรดในกระเพาะในในลำไส้ใหญ่ แล้วพอ ลำไส้ใหญ่มีกรดประมาณ ห้าจุดห้า เนี่ย มันจะส่งเสริมการดูดซึมแคลเซียมและวิตามินซีเลยนะ นะครับ อันนี้เป็น ผลพลอยได้ที่เราใส่เข้าไป ใส่เข้าไปแบบ ก็แบบเภสัชคิดเภสัชทำนะ ก็ต้องอธิบายได้ว่าใส่ไปทำอะไร ถูกไหมครับ ตรงนี้ ก็ให้ทราบไว้ว่าใยอาหารที่ใส่ ตัวหนึ่งอ่ะเป็นใยอาหารตรงๆคือฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ ไอเนี่ยถ้าหากใครเคยดูโฆษณาเขาจะมีพูดถึง สารอีกตัวหนึ่งคืออินนูลิน นะครับนะ เอาละก็ฟรุกโตโอลิโกแซคคาไรด์ เอฟ โอ เอส เนี่ยครับมัน ช่วยการดูดซึมของแคลเซียม นะ ช่วยการดูดซึมของ วิตามินซี อย่างเงี้ยแล้วก็ เยอะแยะหมดที่มันเป็นอาหารข้างเคียงที่มีประโยชน์สำหรับร่างกายนะ อ่ะ ก็มาแล้วก็ค่อยๆว่ากันไปเรื่อยๆ จะแมนทิตอลเนี่ยครับก็ เป็นสารหวานแหละนะ ถ้าคนอื่นเขาก็ อยากจะให้ ความหวานเป็นตัวหลัก แต่ว่าอาการข้างอาการที่เราเอา อาการข้างของมันมามีประโยชน์ก็คือ การที่มันเป็น เป็นอาหารให้แบคทีเรียตัวดี นะ ก็คืออะไร แบคทีเรียตัวนั้นนะครับ แบคทีเรียตัวดีเรามีสองตัวนะแลคโตบาซิลัส กับบิฟิโดแบคทีเรียบิฟิโดแบคทีเรียเนี่ยครับ ถ้าหากเราไปดูในพวกยา นมเปรี้ยวทั้งหลายเราจะเห็นว่าเขาใส่ไปนะ เขาใส่ไปก็เพื่อจะ อะไรล่ะเขาก็กลัว ว่ากินไปแล้วมันถูกกรดทำลายหมดนะ แต่อันนี้เราไม่เกี่ยวเพราะว่า เจ้าแบคทีเรียมันอยู่ในลำไส้ใหญ่เราอยู่แล้วเราเพียงแต่ใส่อาหารเข้าไป ทำให้เจ้า แบคทีเรียมันเจริญเติบโตได้เร็วขึ้นดีขึ้น แล้วก็ รายละเอียดก็ค่อยๆเล่าให้กันฟังนะ ก็มาเสร็จแล้วมาอย่างนี้ครับ เออ เราก็ เราจะ วางตลาดแล้วแหละท่านก็สามารถสั่งมาทาง ที่ท่านเคยซื้อกาแฟซื้อหนังสือดีท็อกอะไรต่ออะไรเนาะ ก็ว่า ว่ากัน ตรงนี้ ก็ดูไว้นะครับเจ็ดเก้า ของ เจ็ดเก้าของ YouTube และ Facebook Live ของเจ็ดเก้าเนี่ย ก็สามารถส่งข้อความถามมาได้ ผมจะพยายามตอบให้ทุกวันศุกร์นะครับทุกวันศุกร์ หรือถ้ามาก็ มีมีเหมาะๆก็ตอบไปเลยก็ได้ เคยทำอย่างนี้เมื่อสองปีที่แล้วแล้วก็ละ เว้นว่างจางหายไปพักหนึ่ง ไม่ใช่อะไรครับ เจ้าคอมพิวเตอร์มันลวนลวนจนไม่รู้จะลวนยังไง แต่ทีนี้ปรากฏว่าไม่ไม่ไม่ใช่มันลวนมันเพราะเราใช้ไม่เป็นต่างหาก <laughs> ตกลง ตอนนี้รายการลดโลกก็วันนี้เป็นวันประเดิมวันนี้ครั้งแรกนะครับทุกคนทุกคนสงสัยทำไมประเดิมวันที่สิบสามนะ สิบสามเดือนเจ็ดนะกรกฎาคม ผมเกิดสิบสามเดือนกันยาครับ นะ ก็เกิดสองก่อนสองเดือนกะว่าพอสิบสามกันยาก็ จะโปรดักต์ใหม่ก็เกิดใหม่ พร้อมกับรายการลดโลก ที่จะเข้มข้นขึ้น คือผมออกในรายการหลายหลายรายการนะที่สิบสามสยามไทยเราออกรายการชื่อ ป้องป่วย นะครับ รายการลดโลกเคยไปออกอยู่ในเคเบิลทีวี แล้วก็ยังปรับตัวไม่เหมาะสักทีเลย ถ้าเหมาะเมื่อไหร่ก็จะส่งไปให้ เสร็จแล้วเนื่องจากเนื่องจาก ผมคลุกคลักตรงว่าเจ้าลดโลกเนี่ย เราจะ พยายามอธิบาย พวก ผลิตภัณฑ์ของเรา ว่ามันมีประโยชน์อย่างไรใช้อย่างไร ให้มันปลอดภัย ให้สมกับ เราที่ตั้งไว้ ว่ารายการลดโลกสร้างมา ว่าพูดถึงการส่งเสริมสุขภาพ ของกายจิตวิญญาณ ให้แข็งแรงสุขสงบ และรู้เท่าทัน นะ อย่างนี้ครับ ก็จะว่ากัน ก็จะเข้มข้นไปเรื่อยๆหรือหรือ อาจจะ แวะเวียนเข้าไปในแวดวง ความเป็นอยู่ของพวกเราด้วยนะ ความเป็นอยู่ของพวกเราเช่น ตอนนี้เจ้าโควิด สิบเก้า เนี่ย ที่เราเปิดประตูเมืองอาลางชางเรียบร้อยไปแล้วล่ะ ที่ผมพูดคำว่าอาลางชางก็คือ การเปิดให้อาบอบนวด ได้ ได้อาบอบนวดได้ คือคิดยังไงก็คิดไม่ออกว่าอาบอบนวดแล้วจะใส่หน้ากากยังไง นะ ก็เอา ก็เดินไปเดินทางไปเพราะว่าประเทศไทยเราก็อย่างนี้ครับ กฎหมายบังคับให้สวมหมวกกันน็อกจนป่านนี้ กลายเป็นหาว่าเป็นเครื่องมือให้ตำรวจมารีดไถ ตามจริงตำรวจเขาดูแลให้คุณใส่หมวก เพราะว่า ผู้คนที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วเสียชีวิตเนื่องจากไม่มีหมวก มันเยอะมาก นะ อย่าให้ตำรวจได้มีรายได้ครับใส่เลย เขาจะได้ไม่ไม่มาเขียนใบสั่งเราใช่ไหม เราก็ปลอดภัย วันนี้เราให้ใส่หน้ากาก แล้วหมอก็บอกทุกวันแล้วว่าอย่ากาตกอย่ากาตก เมื่อวานเนี่ย เป็นวันที่คนที่รู้ความก็จะสยดสยองพอสมควร นะ เมื่อวานเนี่ย มีผู้ใช้สิทธิ์ทางการทูต ชุดหนึ่งเป็นทูตทหาร เข้ามาพัก ก็เราก็ไม่มีเสด็จควอรันทีนนะครับ ท่านก็มาสองวันแล้วท่านก็จะไป แต่ก่อนจะไปนะครับท่านไปสรรพสินค้าลาสองแห่งเราก็ไปไหนไปไหน ปรากฏว่าท่านกลับไปถึงบ้านท่านท่านเป็นโควิด หนึ่งเก้า ก็แปลว่าตอนที่ท่านเดินเอระเหยลอยชายใน สรรพสินค้าเรา ท่านคือโควิดเดินได้อะ แล้วเราก็ต้องไปหาว่าตกลงใครไปสัมผัสกับท่านบ้าง นะ อันนี้อย่าอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กๆนะครับ ที่เกาหลีเนี่ยมันระบาดอีกทีหนึ่งเรื่องเล็กๆนี่แหละครับ อาจารย์สอนกวดวิชา ไปสวนเสเฮฮา กับสถานที่เหมือนเหมือนกับเรา นะ ที่ทองหล่ออย่างเงี้ยคล้ายๆกัน แล้วท่านก็เอาโควิดไป แจกให้นักเรียนที่ท่านสอนกวดวิชาตามบ้านต่างๆแล้วผลจากการที่ท่านเป็น super super spreader เนี่ยครับ เกาหลี ระบาดเป็นครั้งที่สองนะ ต้องปิดเมืองอีกนะ นะ ของเราก็เนี่ย ขอให้พระสยามเทวาธิราชดลบันดาลนะไม่รู้จะพึ่งใคร เพราะว่าตอนนี้เป็นอย่างนี้แหละ แต่ว่า พรุ่งนี้เราก็มีสัพพะกำลังลงไปตรวจหา ว่าจะมีใครเป็นอย่างไร นะ ที่น่ากลัวอีกอันหนึ่งก็คือ อะไรนะครับ ที่ห้าน่ากลัวก็พอ ตรงว่า เราจะทำยังไง กับพวกเรา นะ จะทำยังไงดีกับพวกเรา อย่าอย่าตกแล้วกัน เราก็อย่าตระหนกถ้ามันมาเราก็สู้กับมันนะสู้กับมัน ครับวันนี้ผมเห็นว่าเขาขออภัยอภัยว่ามีปัญหาในการขณะเลื่อนวิดีโอเนาะ ผมก็ว่าอย่างนั้นเราก็จะจบเลยแหละนะครับ ครับก็สวัสดีก่อนเลยครับ